สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่เขื่อนราษีไศลนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้วันที่สามสิบ สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับ มาดู สถานการณ์เขื่อนราษีไศลนะครับ มื้อนี้น้ำหน่อยนะครับเป็น เปิดหน่อยๆนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ เปิดแค่สี่บานนะครับแล้วก็ เปิดหนึ่งบานสองบานสามบานสี่บาน หนึ่งสองสามสี่ เปิดสี่ปิดสามนะครับ พี่น้องครับ เปิดประตูระบายน้ำ สี่บานนะครับ พี่น้องครับ เปิดสี่บานนะครับทั้งหมดสามบานทั้งนี้บานหนึ่ง เปิดสี่บานแล้วก็ปิดสองบานนะครับเออปิดสามบานนะครับ พี่น้องครับ สถานการณ์น้ำครับเขื่อนราษีไศลประจำวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับพี่น้องครับ อ่ะ อือ โอ้ยมันถือปลาแล้วพ่อเนี่ย เอา มันชักกระเยอะแล้วว่ามันถือปลาแล้วพ่อพี่น้อง อ่ะพอถือครับพี่น้องครับ เอาทั้งทีมันก็ชักกระเยอะครับปลาแล้ว โอ้มัน ยกยอครับพี่น้องทั้งนี้ยกยอหาปลา มาเบิ่งกันเด้อเป็นยังไดใดหรือบ่ได้พุ่นโอ้เป็นตาได้อยู่ตัวละพี่น้องพุ่น โอ้ ส่งคืออยู่โอ้น้ำลดลงหลายครับพี่น้องครับ น้ำเนี่ยถือว่าลดลงหลายครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับสถานการณ์น้ำเขื่อนราษีไศลนะครับ ประจำวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ